แล้วก็สรรพคุณก็ยังมีอีกเยอะมาก เราต้องอ่านไม่หมดนะครับเพียบเลยครับ
เยอะมากเลย ใช
ติดตามน้องได้นะครับจากช่อง
่
YouTube นะครับนะฮะโมเม Elephant สุรินทร์นะครับ Facebook นะครับสมพงษ์สารงามนะครับแฟนเพจโมเม Elephant สุรินทร์นะครับ TikTok โมเม Elephant สุรินทร์ครับนะแบบอีสานบ้านเฮา อีสานสุรินทร์บ้านเราใครเขาก็รู้จักมีช้างน่ารักตัวใหญ่ใจดี น้องโมเมนะครับอายุ17ปีนะครับ อายุ17ขวบ น้องคลอดนะครับเมื่อปี 2550 นะครับ ปีนั้นนะครับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับพระองค์เสด็จ พระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรนะครับที่หมู่บ้านช้างด้วยนะครับน้องโมเมก็คลอดพอดีนะครับ นะก็ได้ พระองค์ท่านนะครับก็ได้ นะครับถวายชื่อให้นะครับว่าเป็นน้องร่าวันเสด็จนะครับ แต่น้องชื่อวันเสด็จอาจจะไม่ เหมาะสำหรับน้องนะครับน้องเจ็บป่วยบ่อยนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อให้นะครับเป็นน้อง โมเมนะครับหรือน้องขวัญสุรินทร์นะครับเดิมทีน้องชื่อว่าน้องวันเสด็จนะครับ เปลี่ยนมาน้องขวัญสุรินทร์หรือว่าน้องโมเมจนถึงปัจจุบันนะครับน้องอายุ17ปี มาในชุดสีม่วงสวยครับสวยครับสวย FC โบกมือ bye bye ทักทายท่านผู้ชม bye bye เวทีที่ว่างเปล่าที่ยังไม่มีนักร้องขึ้นไปร้องเพลง เสียงปรบมือให้กับน้องโมเมด้วยครับ